สวัสดีครับชิปป๊อปทำให้เรื่องการส่งของเป็นเรื่องง่ายๆ make shipping easy นะครับชิปป๊อปเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเมื่อ6ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันทีงานเรามากกว่า101ชีวิตครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าอ e ีคอมเมิร์ซปัจจุบันสำคัญมากๆเพราะคนเนี่ยขายของออฟไลน์ไม่ได้ก็ต้องมาขายออนไลน์กันเพิ่มมากขึ้นนะครับการขายของบนโลกออนไลน์เนี่ยก็แบ่งเป็นหลากหลายช่องทางมากๆนะครับขาย marketplace นะครับ facebook live social commerce หรือว่า brand.com พอขายแล้วเนี่ยต้องมีการจัดส่งสินค้าถูกไหมครับการจัดส่งสินค้าเนี่ยตอนนี้ยอด นะครับหรือมูลค่าตลาดสูงถึง82,000ล้านบาทเลยนะครับการจัดส่งพัสดุเนี่ยผมขอแบ่งลูกค้าเป็น2กลุ่มนะครับเรียกว่าคนส่งน้อย1 2 0ชิ้นต่อวันและคนส่งเยอะมากกว่า2 0ชิ้นต่อวันขึ้นไปนะครับข้าง2กลุ่มนี้เนี่ยจะมีปัญหาที่แตกต่างกันนะครับปัญหาแรกเลยก็คือไม่มีกล่องไม่มีซองบ้างะรอขนส่งเข้ารับบ้างบางทีได้ราคามาหลากหลายบ้างไม่มีระบบรีพอร์ตรายงานต่างๆนะครับนั่นคือเพนพอยของเขาชิปป๊อปครับเราเลยเป็นโซลูชันรวมทุกอย่างเรื่องขนส่งไว้ในที่เดียวครับ คุณเข้ามาที่ชิปป๊อปนะครับเรามีเว็บชิปป๊อปคอมเนี่ยคุณสามารถเปรียบเทียบราคาขนส่งได้เลยเปรียบเทียบราคาเสร็จปั๊บสร้างรายการง่ายๆจ่ายเงินออนไลน์ครับ จ่ายเงินออนไลน์เสร็จปับ๊บปิ้นใบปะหน้าครับเรียกขนส่งเข้าที่บ้านหรือว่าจะเป็นดรอปออฟที่ไปรษณีย์ขนส่ง JNT ที r r y ต่างๆได้หมดเลยนะครับหลังจากดรอปออฟเสร็จแล้วเนี่ยคุณสามารถติดตามมีระบบ tracking report ส่ง SMS ให้ลูกค้าของคุณนะครับและคุณยังสามารถซื้อประกันภยัยบริการเสริมต่างๆเพิ่มได้ติดต่อขนส่งไม่ได้แต่คุณติดต่อชิปป๊อได้ครับเรามี c u s t o อร์ Service ททำงาน365วันครับเรามีทีมเก็บ Data ให้คุณครับว่าลูกค้าคุด ออฟไลน์ line, เนี่ยเรามีหน้าร้านสาขาชิปป๊อปพร้อมให้บริการมากกว่า1000สาขาครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเรื่องของการส่งจากในประเทศไทยเนี่ยไปทั่วโลกด้วยคือ cross border นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ยชิปป๊อปเป็นพาร์ทเนอร์กับขนส่งทุกเจ้าครับย้ำว่าทุกเจ้าจริงๆคุณอยากส่งอะไรเรามีหมดวิธีการทําเงินของชิปป๊อปนะครับหเลยเราได้ส่วนลดจากขนส่งเนี่ยอยู่ที่20-30%และส่วนที่2ครับเราได้รายได้จากการเก็บเงินปลายทางครับ ในปีที่แล้วครับชิปป๊อปเนี่ยสร้างรายได้ได้มากถึง380ล้านบาทซึ่งเทียบเป็นสัดส่วนของตลาดเพียงแค่0.3%เพราะฉะนั้นเราเห็นศักยภาพเราเห็นโอกาสอื่นอีกมากมายเลยครับที่อยากจะทำแล้วก็พัฒนาต่อชิปป๊อปเนี่ยเรามีออนไลน์และออฟไลน์นะครับสิ่งที่เราอยากจะทำต่อเลยครับคือเราอยากจะขยายเซอร์วิสนี้ครับไปในประเทศเพื่อนบ้าน CLMV นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของออฟไลน์เนี่ยเราอยาก กินลูกค้าที่เป็นพวก Marketplace เพิ่มมากขึ้นเราอยากทำบริการแพ็คสินค้าครับ fulfillment นะครับทำบริการจัดการโลจิสติกต่างๆเพิ่มมากขึ้น TMS นะครับ WMS นะครับแล้วก็เรื่องของออนไลน์เราอยากเชื่อมกับ OMS เพิ่มมากขึ้นและนี่คือเป้าหมายของ Chippop ครับเราจะเป็นขนส่งโดยไม่มีรถของตัวเองสักคันครับช h i p p o p ทำเรื่องการจัส่งพัสดุเป็นเรื่องง่ายๆ Make shipping easy ช h i p Pop ครับ